นี่ตามมาตรฐานโรงงาน
อืมอ๋อยี่ห้อนี้ อันนี้คือสูตรเดียวกับจิตรลดา เหรอ
แล้วผมก็ apply นี่ก็ห้องสำเร็จรูป
อ๋อ
ผมก็มาแปลงหมุนทำนู่นทำนี่
โหลงไปเยอะนะเนี่ย
อ้าว ของจริงของจริง
<laughs> ของจริงนี่นี่ ลงไปเยอะนะเนี่ย เครื่องจงเครื่องจักร
ฉะนั้นตลาดตอนนี้ผมอยากทำออนไลน์เต็มที่เลย
โอเคอย่างนั้นโอเคเลย
เอามันอันนี้ไม่ใช่แค่นมนะอันนี้จะได้ทุกอย่างเลย
พวกพวกพวกยาพวกอะไรพวกนั้นก็ได้สิอย่างเงี้ยนะ
ไม่ไม่ยาไม่ได้
ฮะ
ยาต้องอีกประเภท
อ๋อเหรออาหารต้องเป็นอาหารใช่ไหม
นี่อาหารเสริม
อ๋อ
เสริมอาหารได้ วิตามินอะไรพวกนี้
เออ
ได้ผมซื้อตู้ออฟตู้เอิร์ฟเองหมดอ่ะ ก็สร้างขึ้นมาเอง
โอ้ นี่กี่ปีแล้วเนี่ย
นี้สองปีกว่า
อืม